เปิดไมค์พูดไว้แต่ว่าเปิดห้ามเปิดเสียงนะ
เบียดเบียดเบียด
ไอ้
อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ยไอ้สไปเดอร์แมน กูซื้อตั๋ว
พาสปอร์ต
กูซื้อตั๋วไปก่อนเลยแล้วกันนะ
นี่ครับพาสปอร์ต
สตาร์ทเลย
start start
เฮ้ยค้างค้างมีปัญหา
ไปยัง
เรียบร้อยเครื่องบินร่วง เฮ้ยพวกมึง ไอ้พวกโหลดช้า
อ๋อ
ดูเอ็มนอน ตื่นขึ้นมา
เว้ย
เว้ย
อืม
<laughs> กดท่าไงอ่ะอ๋อโอเค
เว้ย เฮ้ยเฮ้ยทำไงอะ
อืม
กดอะไรอะ
ไม่ดู กด R
กดตัว R เหรออ๋อ กูทำท่าอะไรวะเนี่ย
อืม
ไม่รู้อ่ะ
สวัสดีครับ
อันนี้คืออะไร
นี่ guidebook อ่ะมึงเอาไปอ่าน drop กดตัว Q เอาไป
เอ้ยเราต้อง มีตะเกียงด้วย
luggage
มีกระเป๋า
นี่ แล้วก็ เชือก
ชิว
เราจะเอาเข็มทิศไปทำไมวะในเมื่อเรามีแท็กโซโฟน เอ้าไอ้เจมส์ไอ้
อ๋อ
<laughs> เหยียบแมงกะพรุนเหยียบแมงกะพรุน
แมงกะพรุน
แต่เฮ็ด
ชับเดวัน
เฮ้ยโอ้ตกใจ
จับได้ไหม
เราต้องไปแล้วล่ะ เดี๋ยวเราต้องหาอะไรก่อน
ต้องหาอะไรก่อนมะหาของใช้
Rule Zero Never abandon friend in need โอเค
มึงจะเปิดเพลงสไปเดอร์แมนทำไม กูก็ว่าอย่ามันเงียบไปทำไม
Stay hungry
เฮ้ยจะไปเก็บนี่เหรอ
เก็บมะพร้าว
เฮ้ยโยนลงมาโยนลงมา
Pick up coconut
ลิ
ซ้ายย่อ
งประเทศไทย คุกคุณน่ะ กระทอไงอ่ะ โทรป่ะต้องโทร
ไม่รู้
โยน ความแรง เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยฉลาดกูแม่งลูกเสือตัวจริง
Big brain
ไม่เหมือนมึงไอ้ตัวปลอม แล้วกินไงอีท โอ้ยเชี่ย
อ๋อ
มึงโยนใส่กูทำไม
อันนี้คือเรากระเพาะได้อะ
โอ้ยติด
คอนโล่บาร์
อะไรคือพิทอน ไพทอน
อ่ะ คืออะไรอะ
เอ๊ะมันเหมือนตะขอว่ะเอาไว้เกาะกับเชือกป่ะ
ขอดู ไพทอน
ไว้เกาะกับเชือกป่ะ มันผสมของไงวะเหมือนดอทป่ะ
อืม
เฮ้ย นี่ ของกิน
อะไร
อันนี้มันได้กินได้นานเว้ย
มีเก็บไว้เก็บไว้ เก็บใส่กระเป๋า
มันเก็บใส่กระเป๋ายังไงอ่ะ
ไม่หิว
กูปีนโชว์เลยไอ้เหี้ย
นี่ไงเรามีผลอะไรอยู่เนี่ย
ไอ้ผลเนี่ยบางทีมันติดพิษนะมึง มัน poison
เอามันเก็บคืนไม่ได้เหรอ
Poison
ใช้แล้วใช้เลยเหรอ
อันไหน
น่าจะใช่
ไอ้ปืนนั่นน่ะ
เออใช้แล้วใช้เลย มันยิงเสร็จปุ๊บมันก็ปีนตามเชือกไป
แย่ว่ะ
เวทคริสเบอรี่อันนี้กินได้
ใช่เปล่าลองดูดิ
อืม อร่อย
เอ้ยอร่อยแล้วทำไมต้องทำหน้าโกรธด้วยวะ
นี่มาดูตรงนี้เห็ดกินได้ไหม
ไอเห็ด
ลูเกิล
กินได้เปล่า
ไม่รู้อะไม่รู้ไม่มีความรู้เรื่องเห็ด
ลองกินดู งั้นกูกินโชว์เลยแล้วกันจะได้รู้ว่ากินอะไร
แล้วทำไมแมงกะพรุนมันมาโผล่อะไรอยู่ข้างบนตรงนี้
เออน้ำมันตรงมันคงสูงมาก กินนะกินโชว์กินเห็ด
เออ
เฮ้ยกินได้เห็ดกินได้ เอาไปด้วย
เก็บไว้เก็บไว้อืม ลิก ลิก
เฮ้ย
เอาปืนกูไปไหนอ่ะ
ไม่มีแล้ว อะไรที่แครอทมันเกิดตรงนี้ได้ไงวะเนี่ย
รูท
เฮ้ยมึงทำอะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยทำไม โลกมันเปลี่ยนสีไอ้เจมเอาอะไรให้กูกิน
กูยังไม่ได้ทำอะไรเลยมึงกินเห็ดเปล่า
ไง ใช่เหรอ
ไม่ไม่เมื่อกี้เอาอมยิ้มให้กิน
อ๋อเอากูกลายเป็นอะไรไม่รู้เอา น้ำตาลสูงกันไปเหรอ
โง่
ตัวกูสั่นตัวกูสั่นเฮ้ย
อ่า
อ่ะ
ซิมันสั่นซีด
สั่นสิ
เออเมื่อกี้ไม่ไปไหนวะ
มึงรีบไปไหนเนี่ยมึงอยู่ไหน
เราต้องขึ้นไปตรงไหนอ่ะเราต้องขึ้นไปข้างบนสุดเลย
กูก็ไม่รู้ว่ากูอยู่ไหน
คือไปบนสุด
กระพุ้นกระพุ้นกระพุ้น
ไอ้เหี้ยตัวใสๆปีนในบนนี้ได้ไหม
มันปีนตรงนั้นเลยไม่ได้เหรอ
อ้าวไอ้เหี้ยหมอกอะไร
เดี๋ยวฟอกเบส
หมอกอะไรกำลังมา
หมอกหมอกตรง
ขึ้นในบนนี้เหรอ เหี้ยขึ้นยากอยู่นะเนี่ย
ปีน ปีนยากเลยเนาะ
อ้าวเอเจมันอยู่ด้านหลัง
เออเขย่าจะเอา
ไอ้
อ้าว
เอา
เขย่าทำไมอ่ะ
ไม่ได้เขย่า
ไม่ได้เขย่า
กูจะเดิน
อืม
<laughs> สวย
แกติดอยู่ตรงนั้นแหละ
อ๋อเฮ้ยอ๋อไอ้นี่มันใช้มันวาง
เว้ย
แล้วก็สอดเชือก
แล้วก็ปีนขึ้นก็
เออ ตรงที่มึงบอก
นี่ไงนี่ไงนี่มันปีนตรงนี้ได้อยู่ปีนตรงนี้ได้อยู่
เออแล้วกูก็
ไป
ไปหย่อนเชือกลงมาให้มึงปีนกัน
ไม่จริงๆแล้วก็ปีนได้ใช่
จะปีนไหวเหรอวะ กูจะหมด
เนี่ยยิ่งกินข้าวยิ่ง stamina เยอะ
เออ
อืม แต่เราไม่มีหรอก
อ่ะหย่อนเชือกไงวะ
อืม
หย่อนไม่ได้
กินอีกเลย
เฮ้ย
แต่ให้
อ้าว ใครยิงอ่ะ
กูยังไม่ได้ทำอะไรเลย
มึงจะไปไหนอ่ะ
อ้าว
เอาไปไหน ไอ้เหี้ย
อะไรวะเนี่ย
เอากูติดแล้วกูออกไม่ได้อะ
อ๋อ อ๋ออ๋อ
เฮ้ยเฮ้ย
อ๋อ ออกไง
กด spacebar ป่ะ เออ
อืม
ไหนกูมี energy drink ยื่นมือมาทำไม อ้าวเฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย เรารับ
เฮ้ย
ออกไปแล้ว
เอ้า
ไม่
เฮ้ย
ใครตกอ่ะ
อะไรวะ
ไอ้จีตกจู่ๆมันก็หงายหลังลงไป
กูกดอิโมจิหลับเว้ย แล้วแม่งหลับเลยเหรอวะ
ไอ้เหี้ย
เออ
แม่งหงายท้องเลย
เอ้ย
เออเอามา
ไอ้ตรงนี้ตรงนี้บินได้ตรงนี้บินได้
อันนี้กูเจอมึงละ
พวกมึงอยู่ไหนวะ
กูขึ้นมาหาละ
เดี๋ยวกูหาที่หลบดีก่อน
สูงว่ะ ตรงนี้โคตรสูงเลย
เออเลือดกูมันเหลือน้อยอ่ะ
ใช่
มึงหายาให้กูหน่อยได้ไหม หากระเป๋าอะ
กูหาอยู่
stamina ก็นิดเดียวเอง หมดละ
มึงหิวเหรอหรือมึงเลือดตกยางออก
ใช่หิวหิวหิว
ไอ้กูมีอาหารเครื่องบิน ใกล้ถึงมึงละ
เลยขึ้นเลยว่า
มาแล้วมาแล้วเดี๋ยวกูโยนอาหารไปให้
เดี๋ยว
รับนะ
ไหนอยู่ตรงไหนยังไม่เห็นเลย
ไปรษณีย์ไทย นี่ข้างๆกูเนี่ย
อืม
น้องเจอไปรษณีย์ไทยมาก่อน
กดรับไงวะ
พุ่ง
กดรับไงเอาไปนู่นละ กดแดก นู่นไปนู่นละ
กูตอกนี้ไว้ให้แล้วกันนะ เรียบร้อย
ไปไหนอะพวกมึงอะกูไม่เห็นนะ
แกร็บ
อยู่อีกฝั่งนึงอืม
แกร็บอะไรวะ
อืมจะตกเลย
ไหน
ดีว่ะ
อืม
ไอ้หน้าตอบมานี่ <laughs> มันต้องโยนให้แตกอ่ะ
อืม
อ๋อ
เป็นยังไงแตกแล้วแตกแล้ว
กูแดกก่อนเลยแล้วกันให้เอ็มแล้วกันเอ็มเลือดมันเหลือเยอะ
มีอีกมีอีก
อ๋อ
โอ๊ยโอ๊ย
อะไร
เฮ้ย
อะไรไอ้หยังใครตีกลอง
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
มึงทำอะไร
กูจะโยนไฟฟ้าให้มันแตก
อะไรวะ
แล้วมึงโยนใส่หัวกูทำไม
ไป
กดติดพิษด้วย
หาที่กว้างๆก่อนหาที่กว้าง
ทางนี้ทางนี้ทางนี้มันมีบันไดเว้ยทางนี้มีสะพานเห็นไหม
ได้ไหมน่าจะได้ได้แหละ
ได้ขอให้ได้
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
โอเค กูมันจะแย่วะ
แล้ว
กูมันจะแย่วะมึง เอ็มขอมือหน่อยขอมือ
เป็นไงได้อยู่เมื่อกี้มันจับอยู่นี่
โอเค อู้
ดึงมาดึงจีมา
ดึง
อืม
ดึง
ดึง ดึง
ดึง
เอ้ยกู
ดึง
ไปเองดีกว่าปล่อย ปล่อยปล่อยปล่อย พอไหมเนี่ย stamina เนี่ย
นี่นี่ปีนตรงนี้
สไปเดอร์แมน โอ้โห
แล้วก็มาตรงนี้ต่อได้ไหมวะโดดเกาะได้ไหมเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยช่วยด้วย
มันโดดเกาะได้ไหมวะ
เฮล ไม
ได้
่
ต้องโดดไปทางขวา
ต้องวิ่งไปนู่น นั่นแหละ ได้ไหมไม่ได้
มันได้แค่มึงอะ เฮ้ยไอหมอกนี่คืออะไรวะเนี่ย
ไม่รู้
เห็นหมอกของกูไหม
หมดแรงแล้วบาย
ไอ้เจมันบอกมาแล้วเจ๊
ลงมาแล้วเหรอ ไอหมอกนี่คืออะไรเฮ้ยหนาวมันหนาว
กูโดนหมอก หมอกเย็นมันหนาว
อ๋อเราขึ้นไป
โอ๊ย
โอ้
ไม่ถึงเวลาที่กำหนด โอ้ยเชี่ยละ
จะหนาวตายเหรอ
หมอก
ขึ้นไง
ต้องเล่นใหม่อะ อ่ะไอเจมไปไหนแล้วหาไม่เจอแล้ว
โอ๊ยโอ๊ย
กูตกลงมาข้างล่างกูตายแล้ว
กูมีเชือกกูมีเชือก หย่อนเชือกให้
เฮ้ย
เห็นเชือกไหม
เรียบร้อยกูเดทแล้ว
โอ๊ยโอ๊ย
ตายเลยเหรอ
ตายเลย
กูตายแล้ว
และกูก็ไปเหมือนกัน เฮ้ยนอนจูบกันเลย เฮ้ยกูนอนเกาะมึง
อะไร แล้วกลัวไงวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเอาร่วงเอาร่วงแล้ว
อ้าวตาย
แย่
ไอ้เหี้ย ลูกเสือแม่ง
ตายหมดเลย
เย้
วิญญาณ เดท
ตัวเดียว
กระดูก
ติดเก่า
ไอ้เหี้ยครึ่งชั่วโมง
ชั่วโมงเหรอ
ไอ้เหี้ยมึงดูกราฟดิแม่ง เรียบ
มันมีความสูงอะไรให้มัน เล่นไปถึงไหน